สำหรับในช่วงนี้ค่ะมาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะค่ะมาฟังค่ะเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในลักษณะงานขุดลอกลำน้ำความยาว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เมตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรที่อยู่รอบบริเวณพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสภาพของที่ตื้นเขินและประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการเกษตรปัจจุบันดำเนินการขุดลอกได้ระยะทาง สองพันสองร้อย เมตรคิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดหกสี่ ของงานทั้งหมดโดยมีผู้รับผลประโยชน์ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือนประชาชน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คนพื้นที่ได้รับประโยชน์ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ ไร่ ณ บ้านนายาว หมู่ที่ สิบห้า ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะและมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำเจ้าหน้าที่ของหน่วยพร้อมผู้นำชุมชนเข้าดำเนินการสำรวจพื้นที่และเตรียมความพร้อมของแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะดำเนินงานซ่อมทางผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง สี่ เมตรไหล่ทางลูกรังข้างละ ศูนย์จุดสองห้า เมตร ระยะทาง ศูนย์จุดหกห้าศูนย์ กิโลเมตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ความมั่นคงของรัฐบาลและเป็นการเตรียมความพร้อมของคนชุมชนพื้นที่เกื้อกูลกับการผนึกกำลังในการป้องกันประเทศซึ่งเป็นความห่วงใยในพี่น้องประชาชนของผู้บังคับบัญชาอีกทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประชาชนในพื้นที่ตำบลเป้าหมายการพัฒนาของหน่วยต่อไปณพื้นที่บ้านโนนทองหมู่ที่หนึ่งตำบลลานบ่าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา